มาจ้ามาต่อกันเลย หลังจากที่เฮากลับจากวัดแล้วเฮาก็มาเก็บข้าวเก็บของเก็บเสื้อผ้าเก็บกระเป๋าออกเดินทางกันเลยจ้า มื้อนี้ข่อยสิกลับสกลนครไปหาอีแม่ไปหายายทองดี ระหว่างที่เฮาเดินทางกลับสกลนครนั้นเฮาก็สิผ่านอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเฮาก็เลยสิแวะอั่นไหว้ศาลเจ้าศาลเจ้านางไอ่คำเนาะค่ะพี่น้องที่อยู่ระหว่างหนองหานเปิดแมปไปโลดค่ะพี่น้องข่อยก็บอกทางบ่ถูกดอก อันเบิ่งละครผาแดงนางไอ่ก็เลยอยากมาไหว้เพิ่นเห็นมาโดนแล้วล่ะค่ะศาลเจ้านางนี่เห็นมาโดนแล้วศาลเจ้านางไอ่คำนี่เห็นจากในหลายๆเพจเพิ่นไปไหว้เนาะก็เห็นมาหลายแล้วล่ะแล้วก็คิดอยากไปไหว้อยู่ก็พอดีมีอั่นละครเรื่องนี้มาก็เลยว่า search เบิ่งใน map มันก็เลยว่าโอ้อยู่ใกล้ๆเฮานี่ตั่วทางผ่านเมือบ้านเมือสกลพอดีก็เลยอั่นบอกโชเฟอร์เพิ่นแวะพาไหว้แหน่เธอพาฉันไหว้แหน่เพื่อชาติหน้าฉันร้องเพลงม่วน <laughs> ซั้นดอกว่า มาไหว้ก็บ่มีคนค่ะเพิ่นปิดเฮาก็เลยบ่ได้เข้าเฮาก็เลยได้ถ่ายรูปข้างนอกเนาะแต่เจ้านางเพิ่นผู้งามค่ะ ผู้งามคักคือในละครเลยแหมพี่น้องหุ่นบางร่างน้อยอรชรอ่อนแอนเบิ่งแล้วคือจั่งเพิ่นมีชีวิตจิตใจอีหลีนี่ละเบ้อเพิ่นยิ้มนำเด้พี่น้อง อันนี้ก็มโนมโนของข่อยเองเด้อบ่ต้องเชื่อข่อยก็ได้ อยากให้พี่น้องมาเบิ่งมาเห็นกับตาเนาะค่ะ ระหว่างที่เฮาไหว้อั่นแม่เจ้านางแล้วเฮาก็เดินทางไปสกลนครกันต่อเลยค่ะ ฝนก็ตกตลอดเส้นทางเลยค่ะ พี่น้องคะเธอข่อยสามคนก็พากันคุยกันไปเนาะเพราะว่าบ่อยากให้โซเฟอร์เพิ่นอยากนอนน่ะนะคุยกันม่วนๆพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งสกลนครเด้อค่ะ